สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้ตู่ก็จะมาพูดสำหรับคนที่เริ่มต้นเข้าเส้นทางของจิตวิญญาณ หรือว่าเส้นทางของการตื่นรู้นะคะ เพราะว่ามีหลายๆท่านทักตู่มาว่าเอ้ยเพิ่งมารู้จัก เกี่ยวกับเรื่องของนอกโลกต่างดาวต่างมิติ Being ต่างๆ เพิ่งมาเข้าใจเพิ่งมาบางทียังไม่ได้เข้าใจด้วยซ้ำคือเพิ่งรู้ว่ามีเรื่องนี้อยู่บนโลกจริงๆ เรื่องนี้อยู่ในจักรวาลจริงๆสำหรับคลิปนี้เนี่ยมันเหมือนเป็นการเริ่มต้นเนาะเพราะว่ามันมีหลายๆคนหลายๆท่านที่เขาทักที่เพจตู่มา แล้วก็ถามว่าเฮ้ยเราจะทำยังไงกับเมื่อเรารู้แล้วว่าโลกเราเนี่ยมันถูกสร้างมาเพื่อเป็นเกมเป็นห้องแลบเป็นห้องทดลองสำหรับBeing อื่น หรือว่าสำหรับผู้สร้างหรือสำหรับจักรวาลอย่างเงี้ย สิ่งที่ตู่บอกทุกคนว่าเฮ้ยคุณต้องกลับมาดูว่าคุณเกิดมาเพื่ออะไร โดยการเชื่อมต่อกับ Higher Self ของคุณ บอกให้ทุกท่านกลับไปดู playlist อื่นที่เป็น playlist ที่เป็นชื่อว่า Higher Self ของตู่อะไรอย่างนี้ แต่ว่าสิ่งที่วันเนี้ยที่ตู่จะมาพูดถึงเนี่ยมันคือสัญญาณที่บ่งบอกว่าคุณกำลังโดนปลุก โดนเรียกจากเสียงภายในของคุณ บางคนอาจจะมีสัญญาณเหล่านี้ และบางคนเขาอาจจะไม่มี เขาอาจจะดูแค่ดูคลิปไปดูคลิปมาแล้วก็มาเจอสิ่งพวกนี้แล้วมันคลิกกับตัวเอง ดูคลิปดู YouTube อยู่ดีก็มีคลิปนี้เด้งเข้ามา แล้วทำให้คุณรู้สึกว่าเอ้ยสิ่งที่ตู่พูดหรือสิ่งที่หลายๆหลายๆท่านพูดน่ะมันคลิกกับตัวคุณ แบบนั้นนะคะ คุณก็อาจจะโดนเรียกในอีกแบบหนึ่ง แต่สำหรับบางท่านอาจจะมีอาการหรือว่าสัญญาณแบบนี้ที่ตู่เล่าให้ฟังนะคะ อาการที่บ่งบอกว่าคุณกำลังโดนปลุกหรือโดนเรียกจากจิตวิญญาณของคุณ อย่างแรกเลย ที่ตู่เป็นนะคะ อันนี้คือประสบการณ์ส่วนตัว ตู่เริ่มมีอาการเบื่อโลก เบื่อความเป็นไปในแบบเดิมๆของโลก ในการที่แบบเราเริ่มรู้สึกว่าทำไมเราต้องทำตัววนลูปแบบนี้ซ้ำๆ เช้ามาตื่นมาทำงาน ตื่นมาทำงาน ทำงานเสร็จกลับบ้านหาอะไรกิน นอน แล้วเช้ามาทำงานกลับบ้านหาอะไรกินนอนแบบเนี้ย ทำแบบเนี้ยวนลูปซ้ำๆหรือแม้กระทั่งแบบ ไปเที่ยวหรือว่าไปทำกิจกรรมที่เคยทำมาตลอด มันก็รู้สึกว่ามันว่างเปล่า มันเริ่มว่างเปล่า มันเริ่มตั้งคำถามว่า เราเกิดมาทำอะไร แล้วทำไมเราเกิดมาทำแค่เนี้ยนะ มาเป็นเหมือนหุ่นยนต์ที่ทำงานแบบเดิมซ้ำๆ แล้วเริ่มสังเกต อันนี้คือสัญญาณเบื้องต้น แล้วต่อไปเนี่ย ก็เริ่มสังเกตดูคนรอบข้าง ดูมนุษย์ต่างๆที่อยู่รอบตัวเรา ที่เดินอยู่รอบตัวเรา เวลาเราเดินไปที่ไหนเราก็ชอบมองเขาว่า เขามีการทำงานคล้ายๆกัน สิ่งที่ตู่มองคือแบบว่าพวกเราเหมือนหุ่นยนต์เหมือนกันเนาะแบบมีการทำงานคล้ายๆกันเหมือนเครื่องจักร มีเหมือนเครื่องจักรที่ทำงานเหมือน มีการโปรแกรมที่ทำงานคล้ายๆกันแบบเนี้ย ก็เริ่มโดนปลุกแบบนั้นแล้วก็สิ่งเนี้ยมันเป็นคำถามมาเรื่อยเกิดมาทำไมเราเริ่มเบื่อถ้าทุกคนมีอาการแบบนี้ก็เริ่มเบื่อโลกเริ่มแบบรู้สึกแบบอยากหาอะไรที่มันแตกต่างกว่าเดิมรู้สึกว่าทุกคนเริ่มเหมือนหุ่นยนต์เริ่มทำงานเหมือนเครื่องจักรที่ทำงานวนลูปกันซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆทุกวันเริ่มสังเกตเห็นโลกภายนอกมากขึ้นอันนี้คือจิตวิญญาณของคุณเริ่มคลิกบอกคุณแล้วว่าเอ้ยถึงเวลาละคือมันเป็น soul plan ของแต่ละคนอย่างตู่เนี่ยตู่ตั้งเวลาไว้อายุเท่านี้ปลุกแบบนี้แล้วก็เริ่มตื่นแบบไหนจะเจอกระบวนการไหนให้ตัวเองตื่นขึ้นอันนี้คือเริ่มปลุกวันนี้จะมาพูดถึงสัญญาณของการปลุกเนาะแล้วต่อไปเนี่ยพอเริ่มปลุกนี้แล้วอ่ะเขาก็จะเริ่มรู้สึกว่า จะให้เราหาตัวตนความเป็นตัวเราแหละเราจะรู้สึกเหมือนเราอยากจะหาตัวตนความเป็นเราอ่ะเราเริ่มแบบจากรู้สึกแบบเอ้ยเราต้องหาอะไรที่แตกต่างจากชีวิตประจำวันของเรา ก็เลยวิ่งไปหาจากโลกภายนอกวิ่งไปตามหาตัวตนที่แท้จริงของเรา โดยเริ่มไปวิ่งหาคนนั้นคนนี้ไปหาเส้นทางของตัวเองให้แตกต่างจากงานที่ทำทุกวันไปหางานอื่นไปทำงานเสริมไปทำนู่นทำนี่จะไปหาตัวตนอยากจะทำธุรกิจส่วนตัวอยากจะนู่นทำนี่สรุป มันไม่เจออะไรเลยมันไม่ใช่สิ่งที่เป็นเราเลยค่ะก็สุดท้าย Higher Self เขาผลัก ให้เข้าเส้นทางตื่นรู้ ก่อนหน้าที่จะโดนผลักไปหาตัวตนน่ะตู่ก็เริ่มรู้สึกว่าโลกมันมีอะไรกว่าที่เราเห็น โลกเนี่ย มันเป็นแค่โลกกลมๆหนึ่งในจักรวาลเริ่มรู้สึกว่าตัวเองเป็นแค่จุดเล็กๆในจักรวาลแล้วตอนนั้นเริ่มรู้สึกว่าตัวเองเป็นแค่จุดเล็กๆละแล้วอะไรล่ะมันใหญ่กว่าโลกและอะไรที่คุมโลกอยู่มันต้องมีอะไรใหญ่กว่านี้ คืออยู่ดีๆมันก็เกิดคำถามแบบเนี้ยขึ้นในตัวเองทั้งๆที่มนุษย์รอบตัวเพื่อนรอบตัวไม่มีใครตั้งคำถามนี้เกิดขึ้นนะคะไม่มีใครมาถามคำถามนี้และไม่มีใครรู้สึกว่าตัวเองเป็นแค่จุดเล็กๆในจักรวาลหรือว่าเป็นจุดเล็กๆบนโลก มีตู่คนเดียวที่รู้สึกแล้วตู่รู้สึกว่าตู่อยากหาตัวเองให้เจออยากหาตัวตนให้เจอ ก็เลยเนี่ยแหละค่ะคือถูกผลักเข้าทุกเส้นทางเพื่อไปหาตัวเองสุดท้ายมันก็ตื่นรู้ขึ้นมาว่า เอ้ยจริงๆแล้วอะเราไม่ได้หาตัวเองในเวอร์ชั่นที่เป็นมนุษย์แบบคนทั่วไป ตู่ถูกผลักเข้าสู่เส้นทางที่ตามหาเงิน เอาเงินเป็นมาตรฐานก่อนเริ่มต้นจากการเอาเงินเป็นมาตรฐานแล้วก็ได้เข้าใจหรือว่าตรัสรู้ว่าเฮ้ย มนุษย์เห็นเงินเป็นแบบพระเจ้าบูชาเงินกันหาเงินกันอะไรก็ตามแต่คือเขาแบบ ยังไงล่ะ เอาเงินเป็นมาตรฐานของทุกสิ่งเขาไม่สนใจว่ามันถูกต้องไหมหรือว่าไม่ถูกต้อง มันสมควรไหมในสิ่งที่ควรทำเขาไม่สนใจเราเริ่มไปอยู่ในมุมมองในวงการเหล่านั้นทำให้เราตรัสรู้ขึ้นมาว่ามันไม่ใช่เส้นทางของเรามันไม่ใช่การที่เราไปเห็นเงินสำคัญกว่ามนุษยธรรม มันเริ่มทำให้เราเข้าใจแก่นแท้ความเป็นตัวเราตู่ก็ดึงตัวเองกลับ มาแล้วก็โดนผลักเข้าไปอยู่ในเส้นทางตื่นรู้ต่างๆจนสุดท้ายอันนี้ตู่เคยเล่าไปแล้วคลิปที่ การตื่นที่ไม่ทำให้ไม่หลับไหลอีกต่อไปอันนั้นก็สุดท้ายก็โดนผลักให้มาตื่นให้มาเข้าใจเพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็เลยอยากจะบอกหลายๆท่านว่าถ้าบางคนที่เพิ่งเข้าใจเรื่องเกี่ยวกับจิตวิญญาณเกี่ยวกับ Higher Self เกี่ยวกับโลกเกี่ยวกับจักรวาลเกี่ยวกับ Being ต่างๆตู่จะบอกไว้ว่า มันมีอยู่จริงแต่ว่า ถ้าคุณมีสัญญาณภายในตัวแบบนี้คือเริ่มเบื่อโลก เริ่มรู้สึกว่าคุณเบื่อแบบเดิมๆสิ่งที่คุณแพทเทิร์นเดิมๆที่คุณมีอยู่ นั่นแหละ แล้วก็เริ่มมีคำถามว่าคุณเกิดมาทำไม แล้วก็เริ่มมีคำถามว่ามีอะไรเหนือกว่าโลก แล้วก็เริ่มอยากหาตัวตนของตัวเองอะนั่นแหละคือคุณโดนเรียกจากจิตวิญญาณของคุณหรือว่าโดนเรียกจาก Higher Self ของคุณ คุณรู้สึกว่าคุณอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองจากที่คุณยืนอยู่ อยากทำอะไรสักอย่างที่ดีกว่านี้อยากให้คนอื่นอยากช่วยคนอื่นอยากทำงานต่างๆเพื่อสังคมอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นสิ่งที่ Higher Self ของคุณทรายมาทั้งหมดนี่คือจุดเริ่มต้นของการที่เราจะกลับเข้ามาสู่ตัวตนที่แท้จริงของเราหรือวัตถุประสงค์ของเรา อันนี้สำหรับ คนที่เพิ่งเข้ามาฟังคลิปตู่เลยแล้วก็บางท่านที่อาจจะเพิ่งทักแชทเข้ามาบอก ประมาณหลายท่านเหมือนกันที่ทักมาเรื่อยๆเลยว่าโอ้โหไม่รู้จะทำยังไงให้ตัวเองตื่นรู้ดี จริงๆการตื่นรู้มันมีหลายระดับมากค่ะการตื่นระดับแรกเริ่มโดนปลุกอย่างเงี้ยแหละเริ่มอยากหาตัวตนเริ่มอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองมันเริ่มจากการตื่นแบบนี้ก่อนสักพักคุณเมื่อคุณศึกษาไปเรื่อยๆคุณจะมีการตื่นรู้แล้วตื่นอีกแล้วตื่นตื่นเข้าไปอีกตื่นเข้าไปอีกจนคุณตื่นไปเป็นตัวคุณที่แท้จริงก็คือตัวตนของคุณที่แท้จริงก็คือ Higher Self ของคุณ พอคุณตื่นเข้าไปเป็น Higher Self ของคุณเนี่ย อันนี้คือคุณจะเริ่มเดินตามวัตถุประสงค์ของคุณได้แล้ว นั้นสิ่งที่ตู่จะแนะนำทุกคนถ้าทุกคนมีสัญญาณแบบนี้ภายในตัวเริ่มเบื่อโลกเริ่มรู้สึกอยากหาตัวตนคุณรีบมาดูเลยว่าตัวเองถนัดอะไรคุณรีบมาดูเลยว่าภาพที่ตัวเองเคยเห็นในอนาคตหมายถึงว่าถ้าเกิดคุณมี ภาพฝันอะเขาเรียกภาพฝันในอนาคตว่าคุณอยากเป็นอะไรอยากทำอะไรอยากช่วยอะไรคนอื่น อยากจะสร้างอะไรในอนาคตคุณเก็บภาพฝันนั้นมาเขียน ทุกภาพฝันของคุณมันมีความหมายมากๆจริงๆนะคะมันสามารถสร้างให้เกิดขึ้นได้ในอนาคตมันคือความสามารถที่คุณจะสามารถบ่มเพาะตัวเองให้เติบโตได้ในอนาคตในรูปแบบภาพฝันของคุณ ถ้าตรงเนี้ยคุณเพิ่งเข้ามา ตรงเนี้ยคุณเพิ่งได้เริ่มศึกษาคุณทำใช้เวลาตรงเนี้ยศึกษาให้เต็มที่แล้วเลือกอาจารย์เลือกโค้ชเลือกยูทูบเบอร์ที่ถูกจริตแล้วฟังเขาติดตามเขาไปเรื่อยๆถูกจริตคือคุณรู้สึกคลิกกับข้อมูลของเขาอ่ะคุณก็ฟังเขาไปเรื่อยๆมันจะต้องมีข้อมูลที่คุณต้องการหรือว่าจิตวิญญาณคุณต้องการให้คุณซึมซับและได้รับและเข้าใจสิ่งนั้นพอคุณศึกษาเข้าไปเรื่อยๆคุณจะตื่นเข้าไปอีกตื่นเข้าไปอีกตื่นเข้าไปอีกแล้วคุณจะเจาะเข้าไปถึงภายในของคุณ เราเชื่อว่าทุกข้อมูลถูกส่งมาเพื่อบุคคลแต่ละบุคคลได้ถูกตำแหน่งถูกคนอยู่แล้วเขาจะจัดสรรคลิปอะไรก็ได้ที่แต่ละคนต้องการได้แล้วก็คลิปอะไรก็ตามแต่ที่มันเป็นเส้นทางของคุณเขาก็จะส่งมาให้คุณดูเช่นบางคนเนี่ยเขามาเจอคลิปตู่เขาได้แรงบันดาลใจเขาได้พลังเขาก็เอาทริคเอาเทคนิคเอาความรู้ไปเดินต่อไปทำแบบทดสอบของตัวเองต่อและสิ่งที่ตู่จะบอกกับคนที่เริ่มต้นเข้ามาในเส้นทางนี้ พึงระลึกไว้เสมอว่าการเกิดมาของคุณมันมีแบบทดสอบหรือที่ทุกคนเรียกว่าชะตากรรมหรืออะไรก็ตามแต่ที่มันเป็นบทเรียนในชีวิตอะที่มาทดสอบคุณเพราะฉะนั้นคุณจะต้องผ่านแต่ละด่านไปให้ได้เพื่อ ให้คุณเข้าถูกสู่วัตถุประสงค์ในการเกิดมาของตัวเองเพื่อให้คุณเข้าสู่ ความสุขในชีวิตของตัวเองที่แท้จริง อันนี้พูดแล้วเหมือนจะ ยากนิดหนึ่งแต่ตู่อยากให้ทุกคนเข้าใจจริงๆว่าสภาวะจิตของคุณน่ะมันเป็น แค่โปรแกรมที่มาติดตั้ง บางท่านที่ติดตามมาบ่อยๆแล้วจะได้ยินคำนี้บ่อยๆอยู่แล้วแล้วตู่ก็จะพูดต่อพูดย้ำๆแบบนี้นะอันนี้สำหรับเป็นคลิปที่เป็นมือใหม่จริงๆเพิ่งเข้ามาสู่วงการสิ่งที่คุณต้องเรียนรู้ก็คือไอ้สภาวะที่เวลาที่คุณเจอเรื่อง ไม่ดีเป็นเรื่องในอดีตแล้วแต่ว่าเวลา แล้วคุณเดินเดินอยู่แล้วคุณไปเจอเรื่องเนี้ยแล้วมันกระตุ้นคุณให้คุณนึกถึงอดีตนั้นอะแล้วคุณก็ ไปจมไปเศร้ากับอดีตเหล่านั้น โดยที่ปัจจุบันเนี้ยคุณมีความสุขดีคุณใช้ชีวิตของคุณแล้วคุณเปลี่ยนชีวิตคุณ ให้อยู่ในปัจจุบันได้ดีแล้วอะแต่พอคุณไปเจอทริกเกอร์หรือสิ่งกระตุ้นแล้วมันทำให้คุณเศร้าลง นั่นคือข้อมูลภายในโปรแกรมของคุณมันกำลังรัน ขึ้นมาให้คุณเห็นว่าคุณมีประสบการณ์แบบนี้ในอดีต อย่าจมไปกับมันให้รับรู้ว่าตรงนั้นเป็นอดีตของคุณ ตรงนี้เป็นสิ่งนั้นมันคือโปรแกรมที่ทำงานกับคุณเรื่อยๆ มันทำงานตลอดเวลา ทำให้คุณรู้สึกเหมือน คุณเศร้าไปจมอยู่ในอดีตแล้วพอคุณไม่รู้ตัวคุณก็ไปฟังมันฟังมันเรื่อยๆคุณก็จมไปจมไป มารู้ตัวอีกทีคือคุณจมไปนานมากแล้วพอจะรู้ตัวอีกทีว่าปัจจุบันนี้คุณมีความสุขดีนี่หว่าทำไมฉันต้องไปคิดถึงอดีต เนี่ยคุณต้องรู้ทันโปรแกรมจิตของคุณถ้าใครไม่เข้าใจตรงนี้แนะนำให้ไปคลิป ไปดู playlist ในช่องตู่ในชื่อ playlist ว่าจิตมนุษย์คือโปรแกรมตรงนั้นตู่จะขยายความไว้เยอะมากๆซึ่งเกี่ยวกับโปรแกรมจิตของเราที่มันทำงาน ซึ่งตู่บอกทุกคลิปว่ามันทำงานในฟังก์ชันเดิมๆก็คือการแสดงอดีตมาให้คุณเห็น ดึงอนาคตมาให้คุณกังวล ทำยังไงก็ได้ให้คุณไม่อยู่กับปัจจุบัน แล้วก็สิ่งที่จะพูดต่อไปก็คือ Higher Self Higher Self มีคนถามมาเยอะเหมือนกันเขาไม่เข้าใจคำว่า Higher Self คืออะไร สิ่งที่จะอธิบายตรงนี้ก็คือ Higher Self เนี่ย มันคือตัวตนที่แท้จริงของคุณ เหมือนผู้คุมเกมคุณนึกว่าโลกเนี่ยมันคือเกมเกมหนึ่งในที่อยู่ในจอมอนิเตอร์หนึ่ง คนคุมเกมคือ Higher Self ของคุณคนคุมตัวเกมก็คือตัวคุณเนี่ยอวตารของคุณตัวละครของคุณที่อยู่ในเกมเนี่ยคนคุมเนี่ยคือ Higher Self ของคุณคนคุมเมาส์คนคุมคีย์บอร์ดจำลองให้เป็นเกมในโลกมนุษย์นะคะ คนที่คุมเมาส์กับคีย์บอร์ด ที่อยู่บนมิติที่สูงขึ้นไป Higher Self ของเราอยู่เหนือมิติที่3ขึ้นไปนะคะคนที่คุมเมาส์กับคีย์บอร์ดนะคือ Higher Self ของคุณเขากำลังสั่งการคุณบอกคุณว่าคุณควรจะไปทางไหนในชีวิต ถ้าสมมุติว่าคุณกำลังมีทางเลือกว่าจะไปซ้ายหรือขวาดีแต่ Higher Self คุณบอกว่าไปขวาไปขวาเขาคลิกเมาส์มาบอกคุณแล้วคุณให้คุณไปขวาแต่คุณไม่ได้ฟังเขาเพราะ เกมเนี้ยมันดันมีโปรแกรมเป็นของตัวเองก็คือโปรแกรมจิตมนุษย์ของคุณอะแล้วคุณก็เชื่อมันว่าคุณไปซ้ายดีกว่าคุณไม่ได้ยินเสียง Higher Self Higher Self เขาสั่งการอยู่เบื้องหลังแต่คุณไม่ได้ยินคุณไปซ้ายปรากฏไปผิดทางก็ต้องวนกลับมาใหม่ เพื่อมาอยู่แยกเดิมเนี่ย แล้วเปลี่ยนทางใหม่มันก็เสียเวลา แบบเนี้ยคือแนะนำมากๆสำหรับคนเริ่มต้นก็คือคุณต้องกลับมาฟังเสียงภายในหรือว่า เขาเรียกว่า intuition คือการหยั่งรู้ภายในของคุณให้มากๆเพราะว่าทุกคนมี higher self เป็นของตัวเองหมดนะคะขึ้นอยู่กับว่าคุณจะกลับมาหาเขาได้ เร็วแค่ไหนคุณจะหากลับเข้ามาหาภายในของตัวเองได้เร็วแค่ไหนสิ่งที่ตู่จะบอกก็คือตัวรับสัญญาณจาก higher self ข้อความทุกอย่างความรู้สึกต่างๆมันผ่านหัวใจของคุณเข้ามา เพราะว่าพื้นฐานของพลังงานของข้างบนเนี่ยเขาคือความรักเพราะฉะนั้นเขาใช้จักระหัวใจของเราบริเวณหัวใจของเราส่งความรู้สึกส่งความรักมาให้เรา แล้วสมองมันก็จะเอาไปประมวลผลเป็นข้อความเป็นภาพต่างๆให้เราเอง นั่นคือการหยั่งรู้นั่นคือ intuition นั่นคือการที่เขาส่งข้อความมาให้คุณ คุณต้องเรียนรู้ที่จะกลับเข้าหาตัวเอง แล้วถ้าคุณมีสัญญาณว่าคุณกำลังจะต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อคนอื่นมีภารกิจในการเกิดมาบางคนมีเสียงในใจที่เรียกร้องให้ทำงานมากๆอย่างเงี้ย คุณยิ่งต้องกลับมาหาตัวเองเลยคุณต้องยิ่งต้องกลับมาดูเลยว่าคุณมีอะไรที่คุณจะต้องทำ คุณชอบอะไรคุณอยากทำอะไรในชีวิตแล้วคุณมีพรสวรรค์อะไรซึ่งสิ่งนี้ตู่ย้ำไปหลายคลิปมากให้คุณกลับมาหาตัวตนเด็กน้อยในตัวคุณ ตอนวัยเด็กของพวกเราน่ะมันคือตอนที่เรายังเชื่อมต่อกับตัวตนที่แท้จริงของตัวเองได้ คือคนตอนเด็กอ่ะเรายังไม่มีโลกภายนอกมาหล่อหลอมเราพอเราเชื่อมต่อกับตัวตนที่แท้จริงของเราได้อยู่เวลาที่เราจะทำจะเล่นอะไรอ่ะมันอยู่ในจินตนาการมันอยู่ในภาพเพ้อฝันซึ่งภาพเพ้อฝันและจินตนาการนั้นนั่นแหละมันคือสิ่งที่คุณกำลังจะสร้างในอนาคต ซึ่ง เมื่อก่อนตู่ก็มีภาพเพ้อฝัน ภาพเห็นตัวเองเนี่ยมานั่งพูดอะไรแบบเนี้ยแต่ว่ามันไม่ได้เป็นภาพเหมือนความจริงมากค่ะรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังจะต้องพูดต่อหน้าทุกคนเยอะๆในเมื่อก่อนแล้วปรากฏว่าตอนเนี้ยมันกำลังเกิดขึ้นจริงก็คือทุกคนต้องมาดูคลิปทุกคนมาดูคลิปตู่อย่างเงี้ยมันก็เหมือนกับว่ามันเป็นการทรายล่วงหน้าว่าสิ่งที่คุณเกิดมานะเพื่อทำอะไร เพื่อบอกกับคนอื่นเกี่ยวกับเรื่องที่ตัวเองเจอเพื่อเล่าประสบการณ์ของคนอื่น แล้วเมื่อก่อนเนี่ยก็จำได้ว่าตัวเองเนี่ยไปเอาชอล์กเนี่ยไปเขียนกระจกหน้าบ้านเหมือนกำลังสอนคนอื่นเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็ไม่รู้แล้วตอนนั้นนะยังไม่เข้าเรียนด้วยซ้ำแต่ว่ารู้สึกว่าอยากสอนอะไรไม่รู้ก็เลยเขียนไปมั่วๆน่าจะเข้าเรียนแล้วอนุบาลแล้วนะเพราะว่าเขียน A B C ได้อยู่แต่ว่าคือตอนนั้นนะยังไม่ได้เข้าป.1 ด้วยซ้ำคือเหมือนว่าเขียนอะไรไม่รู้วาดไปเรื่อยๆลาดไปเรื่อยๆเหมือนสอนคนอื่นอยู่ แล้วสุดท้ายวันเนี้ยตู่ก็ได้เริ่มมาสอนคนอื่นจริงๆ ในสิ่งที่ตัวเองรู้จริงๆคือเมื่อก่อนอ่ะจะไม่ชอบการเป็นครูมากๆรู้สึกแอนตี้การเป็นครูแอนตี้การสอนคนรู้สึกว่าไม่ชอบอะไรที่ไม่ชอบนะ มันคือสิ่งที่เราต้องทำทั้งนั้น Higher Self เนี่ยผลักทุกอย่างอ่ะเพื่อให้ทำงานทั้งนั้นนี่คือเส้นทางของตู่อะไรที่ตู่ไม่ชอบตู่จะพึงระลึกเลยอะไรที่เราอคติไม่ชอบเราไม่ชอบความเป็นครูโดน เราโดนแน่ๆโดนผลักเข้ามาแน่ๆสิ่งที่กลัวสิ่งที่ไม่ชอบใน Higher Self เขาจะผลักให้เราทำให้ได้ มันเป็นสิ่งที่จิตมนุษย์เรามันทำงานกับเรามันให้เรากลัวมันให้เราไม่ชอบมันสร้างตัวตนอีกตัวตนหนึ่งมาให้เราว่าเราแบบ ไม่ชอบตัวตนแบบเนี้ยฉันเป็นคนอย่างเงี้ยฉันไม่ชอบสิ่งนี้ฉันไม่ชอบสิ่งนั้นนั่นคือจิตมนุษย์มันทำงานแต่จริงๆแล้วข้างในเราไม่มีอะไรเลยนอกจากเป็นความรัก เพราะฉะนั้นความกลัวต่างๆเขาจะทำให้เราอะทำลายความกลัวต่างๆภายในตัวเราหมดเลยเพื่อเข้าภารกิจเพื่อเข้าตัวตนเข้าสู่ตัวตนที่แท้จริงของตัวเองสุดท้ายวันนี้ก็มันก็ได้ถึงเวลาที่ตัวจะมาถ่ายทอดแล้วก็มาบอกเทคนิคมาสอนแต่ละคนที่เขาอยากจะเรียนแล้วก็จะพยายามที่จะ มอบให้มากที่สุดเท่าที่ตัวเองแบบรู้เท่าที่เขาส่งมาหรือว่าเท่าที่พลังงานที่ของเราเขาส่งมามอบให้แต่ละคนได้ คลิปนี้จริงๆไม่ได้ยาวมากค่ะเพราะว่าจริงๆอยากจะบอกทุกคนว่า ทุกคนที่เริ่มตื่นแล้วเริ่มเข้าสู่ วงการเนี้ยวงการตื่นรู้ชุมชนตื่นรู้เรียกวงการไม่ได้มันเป็นชุมชนตื่นรู้อะอย่างชุมชนต้นแบบ 5D เนี่ยมันก็คือเป็นชุมชนของคนที่เขาตื่นรู้แล้วแล้วเขาก็ อยากศึกษาอยากไปต่อแล้วก็อยากจะเปลี่ยนชีวิตให้ดีขึ้นเพราะฉะนั้นตอนนี้คุณถึงเวลาที่คุณจะกลับมานั่งสมาธิ ทำจิตให้นิ่งแล้วก็ดูสภาวะจิตโปรแกรมของตัวเองที่มันรันมันจะพาคุณไปไหนก็ตามแต่ให้รู้ว่ามันเป็นโปรแกรมกลับมาหาผู้รู้ภายในตัวคุณศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมจาก YouTube หลายๆช่องเลือกสิ่งที่ตรงจริตกับคุณเลือกสิ่งที่มันคลิกมันสั่นสะเทือนในตัวคุณแล้วก็ศึกษาต่อไปเรื่อยๆต่อไปเรื่อยๆเดี๋ยว Higher Self อะค่ะเขาจะนำทางให้คุณเองเขาจะมอบคลิปที่คุณต้องการอะมอบข้อมูลมาให้คุณที่คุณต้องการมาให้ผ่านคลิปวิดีโอผ่านตัวเลขมา confirm ผ่านตัวเลขอย่างแบบ synchronicity ก็คือการที่แบบเห็นตัวเลขซ้ำๆคนที่เห็นตัวเลขซ้ำๆนะคุณกำลังโดนเรียกจากข้างบนโดนเรียกจากจิตวิญญาณของคุณโดนเรียกจาก Higher Self ของคุณว่าเฮ้ย กลับมาศึกษากลับมาตื่นรู้กลับมาหาภายในของคุณได้แล้วกลับมาหา Higher Self ได้แล้วถ้าใครเห็น 1111 4444 3333 อะไรอย่างเงี้ยถ้าเห็นบ่อยๆทั้งวันคุณพึงระลึกเลยเขาจัดสรรมาให้คุณกระตุ้นคุณมาบอกคุณว่าให้คุณกลับไปหา ตัวเขาได้แล้วกลับมาหาตัวเองได้แล้วแล้วก็กลับมาศึกษาจิตวิญญาณของคุณกลับมาศึกษาตัวคุณแล้วก็ศึกษาเรื่องราวต่างๆของจักรวาลข้อมูลอะไรที่ ฝึกตั้งคำถามเข้าไปบ่อยๆฝึกตั้งคำถามกับตัวเองบ่อยๆแล้วเดี๋ยวข้อมูลเนี่ยเขาจะส่งมาเรื่อยๆผ่านคลิปวิดีโอผ่านป้ายโฆษณาผ่านเลขต่างๆผ่านคำพูดของคนอื่น ได้หมดนะคะถ้าคุณสงสัยอะไรถามเข้าไปเดี๋ยวเขาจะจัดสรรคลิปต่างๆมาให้คุณดูได้เอง อันนี้แนะนำสำหรับคนที่เริ่มต้นนะคะเพราะว่าบางท่านตามมาหลายช่องแล้วหรือว่าดูคลิปตู่มาเยอะแล้วเขาจะเข้าใจเรื่องนี้ดีแล้วเขายิ่งเขาตื่นในตื่นตื่นในตื่นมาหลายรอบแล้วว่าเขาจะเข้าใจเรื่องนี้ดีว่าทุกอย่างไม่มีเรื่องบังเอิญ เขาจัดสรรทุกอย่างบนโลกเราได้ทั้งหมดเพราะโลกเราเป็นเหมือน โฮโลแกรมที่อยู่ในมือพวกเขาที่สามารถจัดวาง อะไรหลายๆอย่างลงมาให้คุณได้อะสามารถวางคลิปที่คุณต้องการจะดูได้สามารถนำโซเชียลเข้ามาให้คุณดูว่าดูข้อมูลต่างๆได้สามารถให้คนคนหนึ่งที่มาคุยกับคุณพูดในสิ่งที่คุณถามเข้าไปได้เช่นคุณถามว่าสิ่งนี้ต้องทำไหมแล้วปรากฏว่ามีคนหนึ่งเดินเข้ามาว่า ต้องทำนะอะไรอย่างเงี้ยโดยที่คนคนนั้นเขามาพูดเรื่องอื่นแต่ไอ้คำประโยคนี้มันดันเข้ามาหาคุณทันทีที่คุณถามเนี่ยตู่เคยเป็นบ่อยด้วยที่แบบว่าตู่ถามเข้าไปปุ๊บ แล้วถ้าสมมติว่าตอนนั้นสัญญาณมันไม่ชัดเจนหมายความว่าเราอยู่ในโลกภายนอกเยอะแล้วเสียงมันไม่ชัดเจนเขาจะส่งคนเดินเข้ามาแล้วก็คนก็บอกว่าต้องทำนะแบบเนี้ยแต่ว่าเขามาคุยเรื่องอื่นตั้งใจมาคุยเรื่องอื่นแต่กลายเป็นว่ามันเป็นคำตอบให้กับเราในตอนนั้น แล้วเราก็เลือกทำตามที่เขาบอก ค่ะจักรวาลทำได้ทุกอย่างบอกให้คนอื่นมาคุยกับเราแล้วก็ให้คำตอบเราแทนเขาก็มี โดยที่เจ้าตัวเนี่ยไม่รู้ตัวคิดว่ามาคุยเรื่องอื่นนะคะเขาก็โดนโปรแกรมมาเหมือนกันโปรแกรมมาพูดกับเรานั่นแหละ <laughs> ก็ประมาณนี้ค่ะสำหรับคนที่เริ่มต้นนะแนะนำศึกษาเรื่อยๆค่ะแล้วเดี๋ยวคุณจะตื่นในตัวคุณเองได้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็กลับมาทำสมาธิอยู่ที่ลมหายใจเบื้องต้นไปดู playlist ถ้าเกิดอยากศึกษาเพิ่มลองไปดู playlist เพิ่มเติมของ playlist การตื่นรู้ playlist Higher Self ของตู่ก็ได้ว่า มีขั้นตอนยังไงหลังตื่นรู้ต้องเข้าหา Higher Self ยังไงประมาณนี้นะคะโอเคค่ะก็เป็นกำลังใจทุกคนนะคะสำหรับใครที่เพิ่งเริ่มต้นเข้ามาศึกษาเรื่องของการตื่นรู้เป็นกำลังใจให้มากๆเพราะว่า ตอนนี้มันเริ่มมีคนโดนปลุกเยอะละแล้วก็มีคนเห็นข้อมูลเราเนี่ยเยอะแล้วนะคะถึงเวลาแล้วที่ทุกคนจะต้องกลับมาหาภายในของตัวเองแล้วเดินในเส้นทางที่คุณเกิดมาเพื่อทำมันจริงๆอะแล้วก็ผ่านแบบทดสอบที่คุณลงมาเพื่อทำให้ตัวเองผ่านแบบทดสอบนั้นอะคุณเลือกมาแล้วว่าคุณจะเจอแบบทดสอบแบบไหนชีวิตแบบไหนเพราะฉะนั้นขอให้คุณทำมันให้ผ่านในชาตินี้นะคะแล้วก็เจอวัตถุประสงค์ในการเกิดมาของตัวเองแล้วก็ทำวัตถุประสงค์ของตัวเองให้สำเร็จ ในชาตินี้นะคะโอเคค่ะคลิปนี้ก็ไปแล้วนะคะขอบคุณค่ะ